เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนะคะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารหลายประเทศนะคะรวมไปถึงผู้แทนกองทัพไทยร่วมวางพวงมาลารำลึกวีรกรรมทหารไทยในสงครามเกาหลีครบรอบปีที่ 75ที่อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์จังหวัดชลบุรีนายปาร์คยองมินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลารำลึกวีรกรรมทหารไทยในสงครามเกาหลีเนื่องในโอกาสครบรอบ 75 ปีและครบรอบ 72 ปีแห่งการลงนามข้อตกลงยุติหยุดยิงในสมรภูมิโดยมีผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายทหารจากหลายประเทศนายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีผู้แทนกลาโหมกองทัพกองบัญชาการกองทัพไทยและครอบครัวทหารผ่านศึกเข้าร่วมทั้งนี้ประเทศไทยนะคะเป็นชาติแรกที่ตอบรับคำร้องขอจากองค์การสหประชาชาติส่งกำลังพลร่วมรบในสงครามเกาหลีภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามโดยจัดส่งกำลังพลจากกรมผสมที่ 21 ซึ่งต่อมาแปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์วีรกรรมสำคัญคือการรบในสมรภูมิพ็อกช็อปที่สามารถรักษาที่มั่นไว้ได้หลายครั้งจนสงครามยุติลงด้วยชัยชนะของฝ่ายพันธมิตรทหารไทยได้รับการขนานนามว่าพยัคฆ์น้อยโดยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 136 นายซึ่งความเสียสละในครั้งนั้นยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีที่ยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน